สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม NackHunter นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Kamen Rider Agito นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า อี พี ที่แล้วที่ผมเล่นเนื้อเรื่องของ Agito ไปนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องของ Kamen Rider กิล กันบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เอ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยสบายเลยครับช่วงนี้
アンノーンから愛する者を守るため、激しい狩りと
มามาแล้ว ไอ้พวกอันโน
芦原亮は
ฉันจะจำกัดเอ้ย
異形の戦士へと変身をした。
ฉันจะจัดการพวกนายให้หมดเลย yeah ทำไมมัน hardcore จังวะ Kamen Rider กิลนะครับ นี่ไง เฮ้ย ส่วนตัวผมว่าเท่ดีอะมาดูดีไซน์แบบว่าเฟี้ยวดี เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพลงอากิโตะขึ้นเมื่อไหร่ผมจะตัดออกนะ จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ ช่วงนี้ลิขสิทธิ์โคตรแรง มา เรียบร้อยครับ ถ้าไม่ตาย โอ้โห คำรามด้วยอะทำไมมันดูแบบว่าเดือดกว่าพระเอกจังวะ ง้อขับรถซิ่งด้วยสิ Kamen Rider กิลเรา Fight อืมอืมเฮ้ยส่วนตัวผมว่าถ้ามันออก มันออก damage แรงกว่าอากิโตะอยู่นะ หรือผมคิดเองวะ อุ้ย มา มา ไอพวกอโนโหยจะตายเจ็ดเคเฮ้ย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 นิดเดียวจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ละ ใช่ปะหรือมันต้องเกิน เกินห้าสิบก่อน อันนี้ผมไม่มั่นใจ ผมลืมแล้ว ว่าได้เล่นใหม่แน่ ดูทรงเฮ้ยเฮ้ยอีกทีนึงนะฮะ นิดเดียว มาทำไม่ตาย เฮ้ยย่าเชื่อไหมท่าไม้ตายของไอกิวเนี่ย มันพาให้ผมคิดถึงตัวละครตัวหนึ่งของมาสค์ไรเดอร์คือคาบุโตะดาร์คคาบุโตะเพราะถ้าเตะมันจะใช้เท้างัดแล้วก็ฟาดลงมานะ บอกก่อนว่ามันก็เท่อยู่นะ โอ้โห ยกหน้าชนงี้เลยเหรอ โหดไปเปล่า นี่ไง เฮ้ย นี่ไง มาดิ มาดิ อุ้ยอุ้ย แม่งเอ้ย เสียท่าหมด เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เฮ้ย ลูกสว่าน อืม นี่ไง เอาสิ มา อุ้ย โหแม่งแก้ทางเราได้หมดเลยอ่ะ เกินไปเปล่า เฮ้ย มีบูมแมลงด้วยเหรอ แป๊บๆจะตาย นี่ไง ว่าวไว้เปล่าน้อง ปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ย แรงด้วยดิ เฮ้ย นี่ไง อ้อ นี่ไง อุ้ย ผมจะตาย ประมาทไม่ได้นะครับ จะตายละ โอเค ถ้าไม่ตาย อืม เรียบร้อยครับ ใช้หลังเท้าเหมือนใช้หลังเท้าที่มันเป็นแบบว่ากรงเล็บอะแทงเข้าไป มา นี่ เจอกับไอตัวไฟฟ้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนเราเล่นเป็นอากิโตะอะ เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย กู นี่ไง มาถึงก็โดนเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมใช้คอมโบได้แล้ว เฮ้ย มีกรงเล็บด้วยนะครับ ตรงมือ นี่ไง พอรู้ละ เฮ้ย แม่งเอ้ย นี่ไง หัวทิ่ม อืม อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง โหแม่งเอ้ย นิดเดียว โห ถ้าเข้าเต็มเต็มนี่รู้เรื่องเลยนะ damage น่าจะได้อยู่นะครับ เฮ้ย นี่ไง ทำไม่ตาย เรียบร้อย ระเบิด เฮ้ย ไอ้พวกสองเสืออีกแล้ว มา มา ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะต้องสู้สองตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอตอนที่ผมเล่นอากิโตะ แต่จิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว มันไม่ได้แบบว่ามันมาสองตัวพร้อมกันนะ มันผัดกันมา ได้อยู่นะครับ นี่โอ้โหแม่งเอ้ย งานนี้ไม่น่าง่ายแล้ว มันบล็อกอะหืม อุ้ย เจ็ดเค นี่ไง นี่ไง สักที นี่ไง สักทรี สักทรี อุ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ผัดกันว่ะ ไม่เป็นไร โอ้โห แม่งเอ้ย ตอนนี้ผมแห้งแน่เลยว่ะ นี่ไง ตึงเหรอ ได้ข่าวว่าตึงเหรอ อืม อุ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห โอ้โห ไป ผัด มี มี มีการผัดเพื่อนมาสู้ด้วยนะ เฮ้ย นี่ไง อีกสองที่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ตายเรา เรียบร้อย เฮ้ย แล้วก็ระเบิดไปตามเนื้อเรื่องของเขา <laughs> น่าจะตัวสุดท้ายแล้วบ้าน stage ที่หก ถ้าจำไม่ผิดนะครับอโนตัวสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยแหละ มา ตัวนี้น่าจะเป็น last boss หรือเปล่า อุ้ย นี่ เหมือนอียิปต์เลยนะ ตัวนี้ เฮ้ย โอ้ นี่ไงเฮ้ย ผมยังไม่ชินกับการใช้ combo เลยนะ มันมีอยู่นะ ผมติดอยู่รอบนึงนะครับ เป็นการแบบว่า combo แบบรวดเดียวเลยอะ โอ้ย เรียบร้อย นี่ไง โอ้ damage แรงด้วยนะครับ โอ้ นี่ไง ปึ๊บ ถอย อีกทีเดียว มา ถ้าไม่ตายนะครับ อื้อหือ เสียงร้องนะครับ แสดงถึงความเจ็บปวดรวดร้าว เออ มีการขำก่อนตายด้วยนะครับ โอเค จบไปแล้วกับเนื้อเรื่องของ Kamen Rider กิล นะครับ มา มาครับท่านผู้ชม ตอนนี้เนื้อเรื่องของ จี ที เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่ผมเล่นเนื้อเรื่องของ Kamen Rider กิล เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเล่นเนื้อเรื่องของ Kamen Rider จี ที ต่อนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง NackHunter ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ